รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันพุธที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ วันนี้นะคะก็นำเรื่องราวพลังงานมาฝากกันเหมือนเช่นเคย ช่วงนี้เราจะเจอกันบ่อยหน่อยนะคะ เจอกันทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันศุกร์ค่ะ แต่ว่าจะเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ ระหว่างดิฉันกับคุณดลดีนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะสลับกันแบบนี้ แต่เรื่องราวพลังงานเราก็นำมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้เองค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้วันที่ 12 เดือน 12 เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบมีการเปิดงานกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะคะ ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างจะอลังการมากๆเลยนะคะ สำหรับทางบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน หรือว่า OR ค่ะ เพราะว่าทาง OR เนี่ยเขาได้มีการเปิดตัว PTT Station Flagship วิภาวดี 62 นะคะ ก็คือเปิดปั๊มน้ำมันนะคะ แบบเป็นทางการนะคะ ที่สาขาวิภาวดี 62 แปลกยังไง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะเป็นปั๊มปตท.อยู่แล้ว ปั๊ม PTT Station อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขามีการปรับใหม่นะคะ ก็จะทำให้ตรงนั้นน่ะเป็น Flagship นะคะ ของทาง PTT Station เป็นปั๊มต้นแบบนะคะ โดยเขามีจุดมุ่งหมายค่ะ ที่จะมีสินค้าแล้วก็บริการให้ตอบโจทย์ทุกความต้องการเลยนะคะ เพราะว่าบอกว่า ต้องการเนี่ยจะให้สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่นะคะ ด้วยสินค้าแล้วก็บริการต่างๆที่มากขึ้น เพื่อเติมเต็มความสุขทุกคนได้มากกว่าเดิมนะคะ ก็บอกว่าต้องบอกเลยว่าโอ้โหวันนั้นนี่คือเมื่อวานนี้จัดเต็มจริงๆนะคะ พิธีเปิดงานนี่ต้องบอกว่ามีพาเลทว่าเห็นแล้วแบบ กระชุ่มกระชวยนะคะ โดยคุณดิษทัศน์ปัญญาชุนนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR ค่ะ พร้อมด้วยคุณพิมานภูลศรีรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจค้าปลีกน้ำมันนะคะ ก็เป็นประธานในพิธีเปิดสถานีบริการ PTT Station Flagship วิภาวดี 62 นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นต้นแบบของสถานีบริการที่จะสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดในการดำเนินงานของทาง OR เองนะคะ ที่เขาย้ำเสมอเลยบอกว่าเขาพร้อมสร้างโอกาสให้ผู้คนชุมชน สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน ตามแนวคิด SDG ในแบบของ OR ในทุกมิติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พื้นที่สร้างส่วนร่วมกับชุมชน เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนนะคะ ชุมชนรวมไปถึงการเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้ในการจัดการสถานีบริการด้วยให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าคุณดิษทัศน์เนี่ยค่อนข้างจะภูมิใจนะกับ PTT Station Flagship วิภาวดี 62 แห่งนี้นะคะ ที่ท่านบอกว่าโอ้โหแบบมาดูมาตรวจแบบคือแบบมั่นใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านบอกว่าเป็นสถานีต้นแบบหรือว่า Flagship ที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ OR ซึ่งเขามีการผสมผสานแนวคิดการบริหารจัดการแบบ SDG นะคะ ในแบบของ OR ที่มุ่งไปสู่การเติบโตแบบยั่งยืนแล้วก็มั่นคงด้วยนะคะ มีการนำเสนอระบบนิเวศของ OR หรือว่า OR Ecosystem ในธุรกิจของ OR แล้วก็พันธมิตรเนี่ยได้อย่างค่อนข้างจะครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญท่านบอกว่า ปั๊มแห่งนี้ PTT Station Flagship แห่งนี้จะถือเป็นสถานีบริการต้นแบบสำหรับการออกแบบสู่การขยาย PTT Station ในอนาคตอีกด้วยนะคะ โดยแนวคิดการบริหารจัดการตามแนวคิด SDG ตามแบบของ OR ที่ปรากฏในสถานีบริการ PTT Station Flagship วิภาวดี 62 แห่งนี้นะคะเขาบอกว่ามีครบด้วยกันทั้ง 3 ด้านเลยนะ ก็ด้านแรกนะคะคือ S ค่ะ หรือว่า small นะคะ มุ่งเน้นเรื่องของการให้โอกาสเพื่อให้คนตัวเล็กนะคะเนี่ยมีจุดยืนมีจุดขายนะคะ โดยมีร้านไทยเด็ดเนี่ยเป็นต้นแบบ ต้องบอกเลยว่าร้านไทยเด็ดเนี่ยเป็นร้านที่เขาเริ่มต้นนะ เอาสินค้าเอาผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยที่โดดเด่นนะคะของชุมชนแต่ละชุมชนน่ะที่ใกล้ๆกับสถานีบริการของเขาหรือว่าธุรกิจของ OR เนี่ยเอามาจำหน่ายที่ร้านไทยเด็ด ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหแบบเด็ดจริงๆนะคะ เป็นต้นแบบเลยนะคะ ที่มีการสนับสนุนสินค้าชุมชนจากทั่วประเทศนะ มาจำหน่ายนะคะ นอกจากนี้เองก็ยังมีร้านพัดพัดนะคะที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ ก็เอาสินค้าตรงนั้นแหละมาเปิดจำหน่ายให้เข้าถึงคนเนี่ยได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนว่า พวกเราเนี่ยตอนนี้การใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปละ หันไปใช้บริการใน PTT Station หรือว่าปั๊มน้ำมันต่างๆเนี่ยมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีสินค้าที่จำหน่ายของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ หรือว่าเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยเราก็จะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังไม่พอนะ ยังมีการเปิดพื้นที่นะคะ Common Space ด้วยนะคะ หรือว่าพื้นที่เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของชุมชน เพื่อทำให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้อย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นเนาะว่าเขาจะมีการนำเอาเขาเรียกอะไรข้าวสารใช่ไหมคะที่ชาวบ้านเนี่ยผลิตอาจจะแบบว่าไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางอะผลิตได้สีได้แล้วก็เอามาขายที่ปั๊มได้เลยนะคะ ตอนนี้ต่อไปเนี่ยก็จะมีพื้นที่ Common Space อย่างนั้นน่ะมากขึ้นนะคะ เราอาจจะเป็นพื้นที่ที่ให้เอาสินค้าเกษตรเนาะของเกษตรกรนะคะมาจำหน่ายในปั๊มได้เลยเนาะไม่ต้องผ่านในเรื่องของพ่อค้าคนกลางและซึ่งแน่นอนก็เราผู้บริโภคเนี่ยก็จะได้รับสินค้าที่สดแล้วก็ราคาถูกลง ส่วนเกษตรกรก็จะได้เม็ดเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะคะ ตัวที่2ค่ะคือ D นะคะหรือว่า diversify นะคะก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างโอกาสค่ะเพื่อการเติบโตในทุกรูปแบบนะคะผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของ OR ที่มีศักยภาพนะคะโดยสถานีบริการแห่งนี้จะเห็นได้เลยว่ามีร้านค้าเนี่ยจากแบรนด์ต่างๆที่อยู่ในเครือของ OR นะคะแล้วก็พันธมิตรเนี่ยโอ้โหแบบมาเยอะมากเลยนะคะเป็นการตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายของผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เมซอนนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะร้านไก่ทอด Texas Chicken นะคะ พาคามาร่านะคะก็จะเป็นร้านกาแฟอีกแบรนด์หนึ่งของทาง OR เขาที่มาสนับสนุนมาเป็นพันธมิตรกันเนาะก็จะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีร้านเพื่อสุขภาพนะคะอาหารนะคะอย่างโอกาจูด้วยนะคะก็จะเข้ามาอยู่ที่สถานีบริการแห่งนี้ด้วยนะคะ ส่วนตัวต่อไปค่ะคือ G นะคะหรือว่า Green ค่ะ อันนี้จะมุ่งเน้นเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ก็ OR เนี่ยจะมีการเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการสถานีบริการแห่งนี้นะคะ ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น พอเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหต้นไม้ก็เยอะอาคารเนี่ยก็จะกลมกลืนกันไปกับต้นไม้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะสร้างการมีส่วนร่วมให้กับผู้คนชุมชนเนี่ยมาร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะคะเป็นการเสริมความมุ่งมั่นในการทำเป้าหมายเรื่อง Carbon Neutrality นะคะของ OR ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนนะคะ ก็เริ่มมาเลยเริ่มจากการออกแบบอาคารเนี่ยให้สอดแทรกเข้าไปในพื้นที่ธรรมชาตินะคะ ก็จะเห็นว่าอาคารเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้แบบปกคลุมแล้วก็แบบเป็นพื้นที่เดียวกันเลยนะคะ ในรูปแบบของ Green Station นะคะร่วมกับการติดตั้งเทคโนโลยี Solar Rooftop ด้วยนะคะ เพื่อใช้ภายในสถานีบริการน้ำมันเอง แล้วก็เพื่อใช้ในร้านค้าที่ OR ดำเนินการอยู่นะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ยังไม่พอค่ะ ยังได้มีการติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานผ่านแบตเตอรี่หรือว่า G-Box ด้วยนะคะ จากกลุ่มบริษัทในเครือของ Novaplus นั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยทีเดียวนะคะ รวมไปถึงการอยู่ระหว่างการพัฒนาเอาเทคโนโลยี AI CCTV for Customer Carbon นะคะ ที่เนี่ยตัวนี้แหละเขาจะสามารถตรวจจับระยะเคลื่อนรถได้ แล้วก็ยี่ห้อรถได้แบบมองเห็นได้ชัดถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เพื่อคำนวณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นของผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่เข้ามาใช้บริการในสถานีบริการน้ำมันแห่งนี้ได้นะคะ ยังไม่หมดนะคะบอกว่า OR เนี่ยยังมีการสอดแทรกโครงการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อย่างเช่นร้านคาเฟ่เมซอนนะคะ ที่ตอนนี้เขาใช้แก้วร้อนเนี่ยเป็นแก้ว Biodegradable นะคะ ก็จะเป็นการนำวัสดุเหลือใช้เนี่ยมาผลิตเป็นสินค้า Upcycling Product นะคะ ก็ได้แก่เสื้อหรือแม้กระทั่งผ้ากันเปื้อนของพนักงานเองเนี่ย รวมไปถึงวัสดุตกแต่งร้านต่างๆเนี่ย ก็เป็นสินค้าที่ผลิตจากวัสดุเหลือใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนชุมชน แล้วก็ให้เติบโตไปด้วยกันอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นความภูมิใจของทาง OR มากเลยนะคะ ในขณะที่คุณพิมานภูลศรีรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจค้าปลีกน้ำมันของ OR นะคะ ก็บอกว่า ทาง PTT Station Flagship แห่งนี้นะคะ ก็จะเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนนะได้มากกว่าเดิมนะคะเพราะอะไร เพราะว่าเขามีจุดเด่นที่มีสินค้า แล้วก็มีบริการที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ เป็นการตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของทุกคนแบบครบครันเลยนะคะ ก็โอ้โห บนพื้นที่ค้าปลีกขนาดใหญ่มากกว่า 5,000 ตารางเมตรเลยทีเดียว แล้วก็อยู่บนเส้นวิภาวดีรังสิตนะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างที่แบบน่าสนใจนะคะ ก็จะมีร้านอาหารแบรนด์ดังต่างๆนะคะ แล้วก็มีสินค้าบริการที่รองรับทุกความต้องการของแบบผู้บริโภคยุคใหม่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยต้องมาแน่นอนร้านคาเฟ่อเมซอนนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นร้านคาเฟ่อเมซอนธรรมดานะ แต่เขาเป็นคาเฟ่อเมซอน Concept Store นะคะ ซึ่งเป็นร้านคาเฟ่อเมซอนรูปแบบพิเศษนะคะ Coffee Cool People นะคะที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลายของผู้บริโภคนะ คือถ้ามานั่งในร้านเนี่ยเขาก็จะมีพื้นที่ Special Bar นะคะสำหรับคนที่สนใจกาแฟจริงๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองยังมีพื้นที่สำหรับครอบครัวด้วย แต่ถ้าคนยุคใหม่ล่ะชอบทำงานนะหรือว่าจะเป็นห้องประชุมนะคะ ก็มีพื้นที่ Co-working Space ด้วยนะคะ ก็รวมไปถึงมีเมนูพิเศษที่จำหน่ายเฉพาะที่สาขานี้เท่านั้นด้วย ยังไม่หมดนะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีร้านค้าแบรนด์ใหม่ๆด้วย แล้วก็มีเมนูพิเศษสำหรับแบบให้เลือกแบบหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างเช่น ร้านกาแฟพาคามาร่านะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสาขาเนี้ยเป็นสาขาแรกนะคะ ที่เปิดให้บริการในสถานีบริการน้ำมันนะคะ แล้วก็ยังเป็นสาขาแรกด้วยนะคะ ที่เสิร์ฟเมนูอาหาร และก็เบเกอรี่ รวมไปถึงร้านโอกระจูร้านโอกระจูก็ธรรมดา แต่ว่าต้องบอกเลยว่าที่สาขานี้นะคะ เป็นร้านโอกระจูที่มีสาขาที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ถึง 2 ชั้นด้วยกันนะ สามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่า 180 คนค่ะ ดิฉันก็ไปรับทานมาแล้วก็โอ้โห น่าสนใจพื้นที่ก็กว้างขวางจริงๆนะคะ พร้อมกับมีการให้บริการทั้งแบบ Drive to Drive in Take away หรือว่า Delivery นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยยังมีเมนูที่ค่อนข้างจะพิเศษมากกว่าสาขาอื่นๆด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปใช้บริการกันได้นะ นอกจากนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ว่ามีในเรื่องของแค่บริการเท่านั้น มีร้านอาหารเท่านั้นที่แบบโอ้โหแตกต่างออกไปนะ ทาง PTT Station Flagship วิภาวดี 62 แห่งนี้นะคะ เขาบอกว่าเขายังเน้นเรื่องของการให้บริการน้ำมันและพลังงาน ซึ่งถือเป็นความโดดเด่นของทาง PTT Station มาโดยตลอดนะ เพื่อตอบโจทย์การใช้พลังงานทุกรูปแบบนะคะ เพื่อรถทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันคุณภาพ ที่มีให้บริการอย่างครบครันนะคะ ทั้งเกรดพรีเมียมหรือว่า Super Power นะคะ เกรดมาตรฐานค่ะ Extra Safe นะคะ แล้วก็ยังมีจุดชาร์จรถยนต์ EV ด้วยนะคะ ที่สามารถให้บริการได้ถึง 6 หัวชาร์จพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นการรองรับการชาร์จไฟฟ้าสูงสุดที่ 100 กิโลวัตต์นะคะสำหรับอันนั้นคนมีรถแล้วเนาะ มีรถ EV แล้วก็ไปเติมได้ แต่ถ้าใครยังสนใจแต่ว่ายังไม่มีรถ EV จะไปหาที่ไหน เขาก็มีการเปิดโชว์รูมรถ BYD ด้วยนะคะ เพราะว่าให้คนเนี่ยเข้าไปดูว่าเอ๊ะมีตัวรถให้ดูให้สนใจไหมอะไรอย่างนี้นะคะเผื่อจะมาใช้บริการจุดชาร์จรถของ EV ด้วยนะคะ ก็เป็นไปตามความต้องการรถไฟฟ้าหรือว่ารถ EV ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง OR เนี่ยเขาก็มีความตั้งใจค่ะ ที่จะให้ PTT Station Flagship วิภาวดี 62 นะคะ เป็นพื้นที่แห่งความสุขที่จะเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนได้มากกว่าเดิมค่ะ เพื่อตอกย้ำแนวคิด Living Community นะคะ ที่ต้องการให้สถานีบริการ PTT Station เป็นศูนย์กลางในการเติมเต็มทุกความสุข และเติบโตไปพร้อมกับชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ โดย OR นะคะ เขาบอกว่าเขาก็ยังคงมุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาต้นแบบของสถานีบริการให้เป็นรูปแบบใหม่นะ ให้ตอบโจทย์ต่อความต้องการของผู้บริโภคทุกคนเลยนะคะ เพื่อให้ PTT Station เนี่ยเป็นสถานีที่เติมเต็มความสุขให้กับทุกคนตลอดไปนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ในช่วงเดือนธันวาคมแบบนี้นะคะ ทาง PTT Station เนี่ยเขาบอกว่าก็มีการเปิดตัวใช่ไหมอย่างเป็นทางการนะคะ ในร้านค้า PTT Station Flagship วิภาวดี 62 นะคะ ก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ มากมายเลยนะคะ เพื่อต้อนรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่าใครอยากจะไปลองดูนะคะ ก็อาจจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะคะ ก็สามารถโทรไปได้เลยนะคะ ที่เบอร์ Contact Center 1365 ค่ะ ก็ดิฉันก็ไปมาแล้ว ก็ OR สมฐานะ PTT Station Flagship จริงๆนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมท่านใดที่แบบไปแล้วแบบอยากลองไปดูลองไปใช้บริการลองเข้าไปได้เลยค่ะ เส้นวิภาวดีนะคะ ก็สะดวกมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับ สโมสรตำรวจนะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างที่ฉันบอกหรือเปล่านะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะจากกันไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกันติดตามกันได้ที่ Energy Time Online นะคะ ก็จะมีเว็บไซต์ energytimeonline.com นะคะ มีเว็บไซต์ thainews-online.com มีโซเชียลมีเดียนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok Podcast นะคะ แล้วก็ Twitter ด้วยก็ให้กำลังใจกันได้ทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน